หงสุวรรณหงส์ร่องน้ำสีเนี่ยวันนี้เจอใครไม่เจอดันมาเจอกับธิดาหงส์ครับใส่กันมาแบบระเบิดเถิงๆชนิดที่ว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้ก็เป็นหมูสนามกิ่งเป็นสิงสนามซ้อมนะจ๊ะจะบอกใครเที่ยวนี้รับกับสายน้ำใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวแรกหงส์คำเป็นฝ่ายชนะมาดูเที่ยวนี้สุวรรณหงส์จะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่
ว่าแล้วก็ว่าแล้วจะไอ้ตื่นได้หรือไม่ได้บทเบียดเสียดสีกันมาระหว่างสุวรรณหงษ์หล่องน้ำแดงพบกันกับธิดาหงษ์คำพี่น้องจากบ้านนาเราต่าง
สุวรรณหงษ์ร่องน้ำแดง ธิดาหงษ์คำร่องน้ำสีน้ำเงินเอาแล้วครับ
เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับเหลือสองลำมีคำว่าหงส์ ลำแรกก็วันหงส์ลำที่สองนั้นหงส์คำเอาแล้วครับหงส์ไหนจะไปหงส์ไหนจะอยู่ครับรอบกลับสายน้ำ
ประเภทบินมาอย่างเดียวครับคำว่าหงส์โอ้ไม่ยอมว่ายน้ำไม่ยอมเดินบนดินนี่คือหงส์ครับแต่ดูซิว่าทั้งสองลำใครจะเป็นพญาหงส์เท่านั้นเอง โอ้พูดจะก็จะบรรยายมวย โอ้โห เอาละครับยิ่งบ่ายคล้อยมาเท่าไหร่เสียงก็ยิ่งแน่น ก็มีเวลาพักอยู่สองวันครับสิบสาม สิบสี่
บ่ายสามสิบห้าแล้วเด้อเก้เจ้าจะพาข่อยเมียคำนะมื้อนี้เมื่อ
ครับผม
อย่าโมหลายค่อยขึ้น
วานข่อยบ่ได้อาบน้ำ
ค่อยขึ้นฮอดเฮือน
ก็เดินทางต่อ
เมื่อวานนี่ข่อยบ่ได้อาบน้ำกลับบ้านเด้อ
เออ ข่อยกับบ่ได้อาบคือกันละเส้นไว้อาบ
แต่ว่าส่วนมากคนมาอาบน้ำนี่เป็นคนสะอาดครับ
แม่
มีแต่คนสกปรกนั่นแหละอาบน้ำ
ว้าว โย หมด เอาหน้าหมด
หมดหมด
มันกั้นเลยนะแมวหน้าหมด
เอาละไว้เอาแล้วครับมาแต่ของเราของเราก็มาฮีโร่สารพัดสายกันมาพัฒนาไปถึงมาคุยคู่กีสูสีแล้วก็บอกที่ว่ารับกับสายน้ำของเรือที่เป็นธรรมดาปีนาว่าสุวรรณหงส์สุวรรณหงส์ร่องน้ำสีเนี่ยวันนี้เจอใครไม่เจอดันมาเจอกับธิดาหงส์ครับใส่กันมาแบบระเบิดเถิงๆชนิดที่ว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้ก็เป็นหมูสนามกิ่งเป็นสิงสนามซ้อมนะจ๊ะจะบอกใครเที่ยวนี้รับกับสายน้ำใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวแรกหงส์คำเป็นฝ่ายชนะมาดูเที่ยวนี้สุวรรณหงส์จะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่
ว่าแล้วก็ว่าแล้วจะไอ้ตื่นได้หรือไม่ได้บทเบียดเสียดสีกันมาระหว่างสุวรรณหงษ์หล่องน้ำแดงพบกันกับธิดาหงษ์คำพี่น้องจากบ้านนาเราต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างเสียงนัวเนียนัวเนียกันมาเหมือนกับผัวเมียหอมแก้มกันมาว่าอย่างไงว่าแล้วจะกอดคอฟันกันอยู่นั่นละใครจะเป็นใครสุวรรณหงษ์กับธิดาหงษ์คำตีตื้นได้หรือไม่ได้
ผู้ชมที่ต้องจับตาดูดีๆตอนนี้สุวรรณหงษ์ในร่องน้ำสีก็พบกับธิดาหงษ์ครับร่องน้ำสีน้ำเงินเปลี่ยนทะยานมาตัวนี้ใส่กันมากอดคอกันเลยแล้วจะใส่แล้วในหัวตัวหัวตอนนี้
เจ้าสุวรรณหงษ์จะไปธิดาหงษ์คำเบียดจี้จากกี้มาคุมจะตีหัวตัวตายตัวตายจะเจ้าตีเท่านี้จะคงจะสับแล้วตีหงส์ตีหงส์ตีธิดาหงษ์คำตีสุวรรณหงษ์เบียดจี้
ใส่กันมาครับท่านผู้ชมเอาแล้วครับสุวรรณหงษ์แม่สุวรรณหงษ์เจอหงส์ครับหงส์ทั้งคู่ดูซิว่าพญาหงส์จะบินได้หรือเปล่าหรือจะดำน้ำเอาแล้วพญาหงส์จะเป็นเป็ดก็แล้วกันพญาหงส์พญาหงส์ที่หนึ่งเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดเช่นนี้พญาหงส์ที่สองเริ่มเบียดเจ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 สุดท้ายก็
ร่วมเข้าเส้นชัย
โอ้ย กูยอมไม่ใช่ไหม ทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ร่องน้ำแดง ร่องน้ำแดงสุวรรณหงษ์เป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับ
เรามาดูเที่ยวต่อไปครับท่านผู้ชม